ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นาต่อจะพาทุกท่านเดินชม ขอเพียงแค่ท่านบอกผมจะพาชมที่ดินดีๆติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดีให้ท่านนี้จงไว้วางใจบรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม บรรยากาศดีๆวิวสวย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมต่อศักดิ์นะครับสำหรับท่านผู้ชมหลายคนหลายท่านนะฮะที่สอบถามผมเข้ากันมาก็ถือว่าเยอะเลยนะครับอยากจะได้ที่ดินไม่เกินสิบไร่ซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ผมมีโอกาสพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินเนื้อที่เจ็ดไร่นะครับแล้วก็ที่ดินนั้นนะฮะก็ต้องบอกว่าในส่วนของมีเพื่อนบ้านน้ำประปาไฟฟ้ามาถึงแล้วนะครับแล้วก็ยังเป็นพื้นที่ที่สามารถกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ได้นะฮะหรือว่าจะตอกบ่อบาดาลก็สามารถทำได้นะครับเป็นพื้นที่เหมาะที่จะปลูกบ้านนะครับแล้วก็ทางด้านหลังนะฮะก็ทำเป็นสวนเกษตรยกล่องก็สามารถทำได้นะครับก็ต้องบอกว่าในส่วนของวันนี้ ผมอยู่ที่ตำบล ตำบลเมืองกาลุงนะครับอำเภอบ้านไร่นี่แหละจังหวัดอุทัยธานีนะครับที่ดินในเรื่องของเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงครับเนื้อที่เพียงเจ็ดไร่นะฮะแล้วก็เสนอขายนะครับในราคาไร่ละ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะครับซึ่งทางสาธารณะทางด้านหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในณขณะนี้นะครับก็ เป็นทางสาธารณะถนนคอนกรีตนะครับความกว้างเนี่ยอยู่ที่ สี่ถึงห้า เมตรนะครับรถสามารถสวนเลนได้ท่านผู้ชมก็จะสังเกตได้จากรถที่จอดอยู่ทางด้านนู้นนะฮะ นี่แหละครับแปลงพื้นที่ของเราก็ถือว่าดูไม่ยากนะครับแล้วก็ไม่ได้ต่ำจากถนนนะฮะก็ถือว่าเป็นที่ดินที่ไม่ต่ำนะฮะสามารถที่จะปรับหรือว่าถมสูงขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับก็จะเสมอถนนนั่นเองนะฮะ ในส่วนทางด้านนี้นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นนะฮะในเรื่องของแนวคันเขตก็ตรงที่ ลูกศรปักนะครับ ผมก็จะไล่เรียงนะครับมีลักษณะเป็นแนวยาวเข้าไปทางด้านในเนี่ยก็จะอยู่ทางด้านของทิศเหนือซึ่งตลอดแนวความยาวนะครับจะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเมตร แล้วก็ส่วนทางด้านท้ายนะครับก็จะอยู่ทางด้านของทิศตะวันออกซึ่งตลอดแนวจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเมตรก็จะมีลักษณะเป็นไปตามภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในณขณะนี้นะฮะก็จะมีลักษณะเป็นภาษาชาวบ้านเขาก็เหมือนกับว่าเป็นตัว แอล นะฮะ สูงจากระดับน้ำทะเลนะครับอยู่ที่เก้าสิบเมตรน้ำประปาไฟฟ้ามาถึงแล้วนะครับซึ่งแปลงที่ดินนั้นห่างจากอบต.กาลุงเพียงสองกิโลเมตรหรือว่าจะเป็นตลาดกาลุงธกสนะครับรวมไปถึงสถานีตำรวจเนี่ยประมาณหกโลครึ่งห่างจากถนนนะครับหมายเลขสามสามสามนะฮะหนองฉางบ้านไร่เข้ามาเนี่ยประมาณสองกิโลเมตรก็ถึงแปลงที่ดินนะครับหรือว่าจะเป็นตัวอำเภอบ้านไร่ก็เพียงสามสิบกิโลเมตรเนี่ยนะครับก็ในในส่วนของบริเวณของหน้าแปลงที่ดินเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีในส่วนของเพื่อนบ้านนะฮะก็สามารถที่จะอยู่อาศัยได้จริงนะครับ เนื้อที่เจ็ดไร่นะกำลังดีนะครับปลูกบ้านทำสวนนะฮะเดี๋ยวเอาเป็นว่าตรงนี้ก็เป็นบ่อบาดาลนะครับในตรงนี้อยู่ในเป็นแต่ จากทางด้านหน้านะครับซึ่งตอนนี้ผมก็มายืนอยู่ทางด้านท้ายนะครับก็จะมีลักษณะเป็นตัว แอล นะฮะแล้วก็ตรงนี้เป็นพื้นที่นะครับที่เราสามารถที่จะ ขุดสระทำสวนนะสำหรับใครที่อยากจะมาทำเกษตรนะครับตรงพื้นที่ทางด้านหลังเนี่ยยังมีพื้นที่อีกถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ยังมองเห็นวิวเขานะฮะทางด้านหลัง ซึ่งเราวิ่งตรงออกไปนะครับจากภาพประกอบเนี่ยเราก็ไป ถนนหมายเลขสามสามสามนะครับก็ต้องบอกว่าในส่วนของเส้นทางถือว่าไปไปไปง่ายมาง่ายนะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะฮะ ห่างจากตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับอยู่ที่สี่สิบกิโลเมตรหรือว่าถ้าท่านผู้ชมนั้นสนใจนะครับเราก็ผมตั้งจากบริเวณของหน้าแปลงที่ดินนะครับไปเซ็นทรัลเวสเกตเนี่ยโดยประมาณสองร้อยสามสิบกิโลเมตรเท่านั้นนะฮะ ก็ถือว่าเป็นที่ดินที่มีความต้องการนะครับในตลาดในขณะนี้นะฮะหรือว่าท่านผู้ชมที่โทรกันเข้ามาสอบถามที่ดินวิวเขานะครับแล้วก็เนื้อที่ไม่เกินสิบไร่นะฮะซึ่งที่ดินแปลงนี้ก็มีเนื้อที่หรือว่าขนาดอยู่ที่เจ็ดไร่เท่านั้นนะครับบริเวณโดยรอบนะฮะก็ต้องบอกว่ามีเพื่อนบ้านอยู่อาศัยนะฮะแล้วรวมไปถึง บริเวณนี้นะฮะก็จะมีในส่วนของไร่มันนะฮะแล้วก็มี ต้องบอกว่าตอนนี้พื้นที่โซนนี้นะครับก็มีท่านผู้ชมเนี่ยหลายคนหลายท่านนะครับที่มาอาศัยอยู่บริเวณนี้นะครับหรือว่าบริเวณของ ตำบลเมืองกาลุงนะฮะก็เป็นพื้นที่ที่มาทำเกษตรนะครับหรือว่าทำโคกหนองนากันเยอะนะฮะก็ถือว่ามีความเจริญนะฮะถือว่าหนาตาในณปัจจุบันนี้นะครับ เนี่ยนะฮะ เอาละครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับเป็นที่ดินเนื้อที่เจ็ดไร่นะฮะแล้วก็เสนอขายนะครับในราคาไร่ละ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทบริเวณโดยรอบนะครับถือว่ามีเพื่อนบ้านติดทางสาธารณะเป็นถนนคอนกรีตครับเอาละครับในส่วนของวันนี้ผมต่อศักดิ์คงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ